โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนาตุแบ็กฟ็อกวันนี้เอาตัวมินิโรลเลอร์เข้ามานะครับ ตัวนี้งานมินิโรลเลอร์คือเป็นงานพกพาที่สะดวกมากนะครับ ปีกเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ รางเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นรางมะเฟืองครับ ความหนาอยู่ที่สองมิลนะครับผม แล้วก็ด้ามจับเป็นด้ามแบบพลาสติก เอ บี เอส นะครับผม ส่วนกระบอกรางแถมอะไรไปให้พร้อมหมดทุกอย่าง สาย พี อี เราแถมให้ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเลือกๆได้สบายนะครับ จับสนัดง่ายๆ ยกยิงได้สบายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะยิงปลา ผุดลอยน้ำกันนะครับ ว่าเป็นปลาอะไรกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ โดนแล้วครับพี่ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ มุดมุดดินแล้ว ดินแล้วฮะ ไซส์สวยตัวนี้เจอจระเม็ดขึ้นฝูงครับ โอ้โห นี่นะ ยิงจางทะลุโคนหางเลย ไซส์สวยนะฮะตัวนี้ไซส์โล นะที่เรายิงกันนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับตัวนี้นะครับมินิเดินคลองครับรุ่นนี้คือติดโรลเลอร์นะครับจัดเต็มเลยครับความแรงสะใจฝากด้วยนะครับผม